ก็เป็นตัวแทนกับทุกคนด้วยละกันนะ ขอบคุณมากที่เอ็นดูแม่เอ็นดูครอบครัวนี้มาตลอด
ใช้คำว่าเคารพดีไหมลูก
เคารพ เอ็นดูไม่ได้เหรอ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรามาตลอด รักแม่นะคะ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
เธอต้องกราบพระเหมือนในนี้กราบพระ เพราะว่าเขาไม่ทันกัน
ค้างไว้นะ มีไฟเติมหน้าไหม
อ่านหน้าจออย่าเป็น Google จ้ะ
แป๊บนึงนะค้างไว้นะค้างไว้นะครับค้างไว้ก่อน
ครับขอบคุณครับ
จอดหน้านะ
จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ
โอเคครับ
ฉันต้อง
ก็ว่าทำไมเอาแม่ออกมาปกติแม่ก็ไม่ได้ออก
นี่ก็เซอร์ไพรส์ ขอบคุณนะคะ